ญาตอัปเดตเรื่องหัวใจนิดนึงค่ะก่อนอันนี้มันจะมีข่าวลือว่าสั่น
ครับ
ซุบซิบซุบเมามาอะไรอย่างเงี้ย
คลอนนิดนึง กับน้องเบสอะไรอย่างเงี้ย
ว่าความ
ยังไงซุบซิบยังไง
ว่าความ ซุบซิบว่า
ความสัมพันธ์ว่าเราอ่ะ
แบบมันไม่ค่อยมี moment คนก็
อาจจะแบบ
เออ
คิดว่าความรักของเรามันสั่นคลอนหรือเปล่า
เลิกเงียบประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ
กับเรื่องเนี้ยครับ
โอ้ต้องบอกอย่างงี้ครับคือผมก็จะบอกทุกๆครั้งแหละว่าคือตอนเนี้ยคืออย่างตอนก่อนเนาะช่วงนั้นมันโควิดแรกๆเลยอะที่ตอนนั้นคือมันไม่มีใครมีงานเลยครับแล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตอนนั้นเนาะแล้วมันก็เฮ้ยได้ไปถ่ายยูทูบได้ไปสถานนี้นะสถานที่นี้ด้วยกันมันก็จะมี moment ต่างๆออกมาแต่ตอนเนี้ยมันด้วยเฮ้ยเราได้กลับสู่ โลกที่เราเคยผ่านมาแล้วเนาะแล้วผมก็เลยต้องโอ้โฮทำงานหนักมาก ยิ่งตอนนี้คือหลังจากจบละครคุณชายมาก็ไหนจะงานนอกแล้วก็ตอนนี้คือเราก็มา plan ในเรื่องของละครใหม่ในปีหน้าด้วยอะไรเงี้ยครับ
ยืนยันยืน
คนก็ไปโฟกัสถึงเรื่องรูปคู่ซึ่งเบสบอกว่าให้
ให้มาถามตรงเองเพราะว่ามันมีข่าว
มาถามตรงๆเองว่า
ให้มาถามผมเอง
ใช่
ไม่มันมีข่าวอันนี้พี่ขออนุญาตถาม
ใช่เขาบอกให้มาถามเราบ้างเพราะว่า
หนูไม่ค่อยลงรูป
มันมีข่าวเลยว่าต้นสังกัดเขาแบบว่าสั่งห้ามไม่ให้ลงรูปคู่รูปหนูก็เลยแบบว่าตั้งแต่เดือนกันยามันหายไปเลย
ไม่ให้เปิดตัวความรักเยอะอะไรอย่าง
อ๋อก็โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกครับก็คือว่าคือเหมือนที่ผมบอกอะผมก็ทำงานหนักครับช่วงนี้คือเราอาจจะไม่ได้แบบ ไปแบบไปในสถานที่มันเฮ้ยถ่ายรูปกันหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังใช้ชีวิตในการที่แบบเฮ้ยไปกินข้าวหรือแบบว่าไปเล่นนู่นนี่นั่นอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นแค่นั้นเองครับ
ก็คือไม่ได้เจอใบสั่งใดๆว่าแบบว่าเอ้ยหยุดพักลงรูปก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยไม่
พอมันถูก
มีไหม
โอ้
ได้มีใครบอก
ครับมี
ยังไม่ขนาดนั้นครับยังไม่ขนาดนั้นครับ
พอการใช้ชีวิตมันลดลงเนี่ยหมายถึงว่าการไปถ่ายรูปไปเที่ยวอะไรตามลดลงอย่างเงี้ยลูกมันมี
ไลฟ์สไตล์มันลดลง
หมายถึงไลฟ์สไตล์ลดลง
<coughs> ไปถ่าย
ไลฟ์สไตล์ที่เมื่อก่อนเราต้องไป
ไม่ได้ถ่าย vlog ด้วยกันแล้วไม่ได้ไปถ่ายรูปอะไรกันด้วยกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันต้องปรับจูนอะไรกันไหมคะหรือว่ามีปัญหา
จริง คือมันมีปรับจูนไหมมันก็มีครับแต่ว่าด้วยเหมือนตอนนี้เนาะคือมันถ่ายไหมมันก็มีครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้บ่อยเหมือนเมื่อก่อนแค่นั้นเองครับ
จ้ะ
ด้วยความที่งานเราเยอะขึ้นด้วยไหมก็เลยอยากจะให้โฟกัสเรื่องงานมากกว่าแบบความเป็นคู่รักหรืออะไรแบบนั้น
ใช่อันนี้ก็ด้วยครับคือหลักๆก็ด้วยเรื่องของความรักของผมเนาะคือใช่แหละเมื่อก่อนคือทุกคนจับตามองอะไรเงี้ยครับคือมันก็เป็นคู่รักที่ทุกคนจับตามองอยู่แต่สุดท้ายแล้วอะคือผมก็คือถามว่าเฮ้ยมีความรักมีไหมมันก็ยังมีอยู่ครับแต่ว่าณตอนเนี้ยคือผมก็ต้องทำงานไปด้วยผมก็เป็นคนหนึ่งที่มันคือผมจะพูดเอาไว้เสมอว่าไม่ว่าจะวันทองไม่ว่าจะคุณชายผมยังไม่ประสบความสำเร็จเลยอะผมอยากประสบความสำเร็จมากกว่านี้
อ่า
ผมก็จะจริงจังกับมันให้มันมากขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ยครับคือผมก็ยังไม่คิดว่าคุณชายเนี่ยเฮ้ยคนพูดถึงทั่วประเทศเลยว่ายังไงสุดท้ายเราผมก็อยากจับมือกับน้องไปด้วยกัน2คน ถามว่าข้างนอก เฮ้ยเขาเป็นกำลังใจให้เฮ้ยเราขอบคุณเขาเราขอบคุณครับเราดีใจมาก แต่ว่าอะไรที่เฮ้ยมันไม่ดีมันจะส่งผลต่อความรู้สึกเราเนาะ
อืม
มันก็พอมันส่งผลไม่ดีมันก็จะเข้ามาถึงในชีวิตประจำวันเราด้วยอะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นผมก็อยากให้ฟังแต่สิ่งดีๆแล้วก็ในสิ่งอะไรที่มันจะใช้ชีวิตต่อๆไปอยากให้เป็นสิ่งที่เรารับฟังกัน2คนมากกว่า
แต่น้องก็เข้าใจมากขึ้นใช่ไหมครับตรงเพราะว่าพอเจอสถานการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็จับมือกันข้ามผ่านกับเกี่ยวกับเรื่องที่น้องโดนดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับก็ทุกครั้งก็จะมีการพูดคุยกันเสมอครับไม่ว่าจะเจออะไรมานู่นนี่นั่นก็ขออย่างเดียวคือไม่ว่าใครจะไม่เข้าใจยังไงสุดท้ายขอแค่เราสองคนเข้าใจกันเท่านั้นเนี่ยมันเพียงพอแล้ว
อืม น้องบีบอกเลยครับว่าอยากให้พี่ตรงเป็นคนแบบออกมาฝ่ายเป็นคนพูดคนเดียวมากกว่าเพื่อจะได้จบปัญหาจะได้ไม่โดนใครโจมตีอะไรมากกว่านี้เกี่ยวกับเรื่องราวความรักอะไร
ให้ผมมาอะไรนะฮะ
ให้ออกมาพูดคนเดียวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ให้ผมออกมาพูดคนเดียวดีกว่า
เออ
ผมจะออกมาพูดยังไงอะครับ
ไม่ใช่ไปถึงเวลาออกงานเพราะว่าตรงๆเจอพี่ๆสื่อมากกว่าตัวน้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อโอ้ยผมก็ไม่ได้เจอพวกพี่ๆขนาดนั้น คือส่วนมากผมจะมีงานอีเวนต์ไปร้องเพลงมากกว่าคนอาจจะเห็นว่าโอ๊ยงานเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ได้สัมภาษณ์สื่อจริงๆก็ผมจะไปงานร้องเพลงตามอีเวนต์ต่างๆมากกว่าแต่ก็ยังไม่ได้แบบมีนักข่าวอะไรมาสัมอะไรเงี้ยครับคือถามว่าให้ผมมาออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยคือสุดท้ายแล้วมันออกมาพูด
อืม
ก็ไม่รู้จะอะไรจะเกิดขึ้นน่ะขอแค่เพียงเราสองคนรับรู้กันว่าเฮ้ยอยู่ข้างๆกันอยู่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยผมว่าเท่านั้นเนี่ยก็เพียงพอแล้ว
ครับ นั้นย้ำสถานะตอนนี้ได้ไหมครับเผื่อแฟนๆตอนนี้จะได้หายสงสัยแล้วว่าเราไม่ได้มีอะไรมีปัญหากัน
ยืนยันยืนยันให้มั่นใจนิดนึง
โอ้ก็ยังรักกันเหมือนเดิมครับยังไงก็ยังเป็นน้องเบสเหมือนเดิมเราก็ยังใช้ชีวิตด้วยกันเหมือนเดิม
อืม
โอเคคร
ครับผม
ล่าสุดเขาก็
ับ
จะ
รับปริญญาใช่ไหมครับก็โอ้โหแสดงความยินดีกับน้องด้วยก็เห็นน้องเกรดดีเลยอะไรเงี้ยน้องเอามาให้ดูก็ยินดีกับน้องด้วยครับที่น้องประสบความสำเร็จก็อยากให้แฟนคลับหรือใครที่ชื่นชอบน้องรักน้องก็ไปให้กำลังใจน้องด้วยครับก็วันที่15ที่มหาวิทยาลัยม.กรุงเทพครับผม
เรียนจบเออ
จะมีภาพ
ก็ฝากไปด้วยครับ
จะมีภาพคู่ไหม
อะไรนะฮะ
จะมีภาพคู่ไหม
โอกาสพิเศษครับ
ก็รอดูดีกว่า
ต้องของ
เออ
เคลียร์คิวยังครับเคลียร์คิวไป
ขวัญ
congrats น้องยังตรง
ก็เรียบร้อยครับเรียบร้อยก็
อืม
คงจะไปครับ
เราต้อง
แต่ของขวัญมีแน่นอนเนาะของขวัญแสดงความยินดีจากตรง
โหรอดูดีกว่าแค่จริงๆแค่ผมไปนี่ก็คือไปแสดงความยินดีนี่มันคือที่สุดแล้วครับผมว่า
เราหนักใจไหมตรงเพราะว่าของขวัญน้องแต่ละชิ้นที่เรามอบให้กันอ่ะมันจะต้องมีมูลค่าอะไรไปแบบอะไร
มันใหญ่มัน
มันจะใหญ่ขึ้นทุกปีทุกชิ้นทุก
กันอันนี้จะต้องใหญ่ขึ้นไหม
คือจริงๆจริงๆผมก็คิดหนักเหมือนกันนะพอแบบว่าทุกคนไปโฟกัสเรื่องนั้นน่ะ
เทศกาล
เออ
มันสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะไม่ได้อยากอะไรที่มันจะไม่ได้ให้อะไรที่เราอยากให้อ่ะบางครั้งมันพอทุกคนโฟกัสว่าเฮ้ยตอนนี้ทำมาหลักแสนปีหน้าต้องหลักล้านอย่างเงี้ยแต่บางครั้งอ่ะถ้าเผื่อสมมุติผมไปเจอสิ่งที่มันมีค่าทางจิตใจที่มันราคาแค่แบบ50
ครับ
บาท10 บาทอ่ะแล้วผมอยากให้แล้วผมจะกล้าให้เขาเหรอทีเนี้ยผมก็เลยแบบจะบอกเอาไว้เสมอว่าสุดท้าย
เออ
ครับ
แล้วอ่ะความรักให้เป็นสิ่งที่เราสองคนรับฟังกันเองเถอะนะครับแล้วก็ใครที่ให้กำลังใจมาอะไรเงี้ยก็ผมรับไว้แล้วก็ยินดีผมอ่านตลอดอะไรเงี้ยครับอะไรที่ไม่ดีก็แบบว่าเฮ้ยอยากให้น้องแบบเฮ้ยไม่บางครั้งไม่ต้องฟังบ้างถ้ามันว่าเข้ามาในเรื่องของชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยครับ
ได้ครับ
โอเค